ผู้ติดละครป้าลุงเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีตอนกลางคืนป้าลุงเอ้ย
ขอบคุณป้าลุง
กินซะก่อนจักหน่อยแค้นแอกๆ นี่สิบอกนะเนย ถุงข้างๆ สีเหลืองนั่นแซ่บนะ กินแล้วบอกสิจังซี่
ใช้เป็นตาแซ่บ ตัวใดสีเหลืองตัวใด
ตัวในถั่วแซ่บ
บ่เคยกินจักเทื่อ
โอ้ย อย่าเว้าเถอะเท้า
อีหลี
เอามื้อนั้นน่ะ
คือบ่มีสัญญาณ
มื้อใด มื้อนั้นมันสิได้กินมีแต่ซิมซื่อ
ๆ ซิมก็กินบ่ คนละอัน
บ่แล้ว ซิมมันก็ได้กิน ซิมหน่อยกินก็ได้กินหลาย มีอยู่สัญญาณน่ะ
เอ้ย ให้ของเรา
โอ้ย
แต่ว่าเขาเห็นแล้วนะ มันนี่ มันนี่
น้ำ
หายแล้วลูก หายแล้ว เอาหน่อยนะ
อ้าว มันแน่แน่แน่
คนน้อยก็ยังบ่ทันได้ขึ้นได้ แต่ว่าถอดหมวกแล้ว คือนะ ยิ้มใส่เลยได้ เห็นป้าเห็นลุงก็ได้ สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง ฮะ เว้าอีหยัง มาหายเอาเลย ใช่เลยเด้เลยน่ะ น่า ให้จักก็ได้เนี่ย บ่ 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 บ่ให้ กินโลดเจ้านะ แมงไม้ก็หลายหลาย พอตกตอนกลางคืนมา พี่ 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 มาพี่เด้อ พี่ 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 ลูก พี่ พี่ บ่ไป บ่ไปหาเลยแน่ เนยน่ะมาหล่อน้องไปแล้วแมงไม้แฮงก็หลายอยู่ สองพ่อลูกเพิ่นก็มากินข้าวแลง กินแบบมืดๆ อีกได้ งมกินจักเห็นบ่เห็น พ่อก็บ่ได้เปิดไฟให้นะ ถ้าเปิดไฟฉายให้ได้ คันบ่เฮาบ่เปิดไฟฉายนะพี่น้อง ประมาณนี้ <laughs> พากันกินนะ เพราะว่าถ้าหันไฟมาก็พอดีอันมาห้ามหน่อย อันมันแมงไม้หลายหั้นนะพี่น้อง เปิด แมงไม้หลาย ยามมันเข้าหูหำ
เอาเลย
อย่าไปลูก อย่าไป เอ้ยเนยกินข้าว โอ้ เนยใส่ชุดใหม่ผู้ใดนี่ เหลือมยิบๆ ผู้ใดมื้อนี้นะได้ เอ้ยเนย เอ้ยเนย มาหามีหมู่เล่นแล้วมื้อนี้ เอ้ยเนยมานอนนำได้นี่ เอ้ยเนยมานอนนำ เอ้ย
เดี๋ยวเช้าเป็นไข่พอดีเลย
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดแม่ อย่าเฮ็ดแม่ แพงแม่เด้อ แพงแม่เด้อ แทงแม่เร็วแทงแม่ ไป
ถ้าบอกสบายไปทางเรา
อิ่มแล้วบ่
ลืมตีตา
เขามาห้องเราป่าลุง ใช้ใช้ใช้คนน้อยนะ คนน้อยข้านไว้แพ้ป่าลุงวะ
อันนี้อีหยังบ่แม่น่ะ
ไหน
น้ำเต็ม
เออติดกันยุ่งให้ลูก
ยาสีเหลืองสี
บ่ติดบ่ติดเขามาในห้อง เอาไว้ติดมือนะมือยุงหลายๆ ไปคานออกมาแล้ว
โอ้ยขาดสิ่งเนี่ย
ป้าเธอไว้แล้วเอาพอมาแล้วพอตามคนมาแล้วไปเร็ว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 
โอ้ย โอ้ยเกินเด้อเลยผ่านนั่น เอา
ว่าไปข้าวได้จะไป
ไปเลย เซียนเลยนะ
โอ้ยไวอีนี่พี่น้องออกมาในห้อง
มาพี่ น้าหอย น้าหอยพี่พี่พี่
จ้า จ้า ดูคนไปไวนะ อยากมาหาแม่พี่
มีช่องระดับอยู่นะ ข้างต่ำข้างสูงก็ได้ คือการได้แท้
เสียเพื่อนเบิดทัว
ยังไงเนี่ย
รีโมทอู้บังห้าม สบายดียามแลงเด้อพี่น้อง
ไอ้ใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าก็ได้
สบายดีตอนกลางคืน วันนี้ซ้อนน้องเนย ป้าลุงว่าเวลานอนแล้วแหละตื่นเช้ามาเลยพับเมียนที่นอนน่ะ พับคือแม่น้ำพับแม่น้ำจังกวด บอนง่ายนี่บ่เนย
เด้อ
ตื่นเช้ามาแล้วพับไว้ เวลาแม่น้ำมากวดมันจะได้กวดง่าย เพิ่นเอาที่นอนเพิ่นมานอนเลยนุ่มแล้วบัดนี้
โน่
นอนสบาย ตะกี้นอนกับเบื้องพอดาวนอนกับเบื้องคู่มือได้เลย
ฮะ ตอนนี้
พอดาวออกมานอนอยู่นอกคู่มือ
นอนเย็นบ่ได้เจ็บเท้าเท้าแตก <laughs> ไปนอนเย็นตื่นมาย่างบ่ได้เลย
แซ่บ
เนี่ยพอดาวสิออกมานอนนี่เลย
ป้า
นี่เห็นบ่
ให้นอนเป็นหมูเนี่ย
พอมันถือความเย็นแหลนตื่นเช้ามาแล้วย่างก็บ่ได้
ออกมานอนพี่ เลยแต่ ควรดาว
นอนมา 3มื้อแล้ว
ได้ที่นอนค่ะ
นอนไปเท่าแจ้นี่แหละ
ให้นอนหนู
ผ้าห่มพื้นหนึ่งแล้วก็เอาผ้าห่มมัน เนาะ
นั่นผ้าห่มมาพื้นเดียว บัดตื่นนอนมาแล้วแก้เขาเด้อ พอดาวเปิดพัดลม
นอนนั่นแหละตัวน่ะ
ฮะ
นอนนั่นแหละตัวน่ะพอดาวก็นอนนี่นี่
ให้นอนเจ็บ
อ๋อ
โอ้ หมองเก่าแล้วมันยังบ่อยากตูดไปตูดมาตัวก็นอนหันนอนคนละข้าง
นอนอยู่ โอ้ยนอนแต่เก่าเลย
แถวนี้แหละ คันมันฮ้อนแฮงก็เข้าไปนอนในห้อง คันมันฮ้อนแฮงบ่ได้ก็เข้าไปนอนในห้อง
นอนบ่ได้แหละ คักแล้ว เดี๋ยวปูดีๆ เปิดไฟ เปิดไฟ ปูเป็นย่านแม่พอดีแล้วก็พอแฮง ไปเนี่ยได้ก่อนนอน นอนผู้เดียวเพิ่น เป็นจั่งใด ปูให้มันนุ่ม
ปูงามๆ ไปนอนแจพุ้นเนย จั่งได้เปิดพัดลม เขาจั่งเปิดกัน
เพิ่นมักนอนแจนี่
แจนี่พัดลมบ่ได้ถืกเด้อ เปิดกัน
แจนี่แหละพัดลมถืก เหลือแต่ โอ้ย โอ้ย ได้ยังปูบ่ทันแล้วลูก
ไปเข้าไปครับ ไปป่วนไอ้เนยเด้อ ไปป่วนไอ้เนยเด้อ
โอ้โห ให้คนนอน
ป๊าดโธ่ หมอนยังมาหลายหน่วยแท้อันนี้
เจ้าไปนอนมันบ่มีหมอนสองคืนแล้ว
สองคืนแต่บ่ได้มีมูลหมอนเลย
เจ้าคนไผคนมาน่ะ
โอ้ย ลูกพี่ จักได้พอดาวนอนบ่ได้มีหมอน
เออ เอา นอนเอาสองหน่วย คุณแม่ที่นอนเลย พี่ดำปิดสี ซักดูหาซักบ่ออก เออ นุ่มบ่เนย นอนอยู่บ้านนุ่มเนยอยู่บ่ นอนที่นอนบ่ นอนสาย
จะกางมุ้งหรือบ่นอนอยู่บ้านน่ะ
เขากางมุ้งให้อยู่บ่
ยุงบ่กัดปะโทว่าซะ
ยุงแม่เขา
มันก็กัดอยู่แล้วยุงนะ เขาคือพากันนอนได้นะ
เขาบ่ได้นอนให้นอนเลย ไปสอดแจ้ง มีแต่สองนอนกันนอนกันค่ะ นอนกันกับเพิ่นค่ะ นอนค่ะ มื้อนี้ไปโรงเรียนอยู่ ไป มื้อนี้เพิ่นกลับมาเพิ่นว่าเฮาได้เล่นนำเอื้อยมิมี่นำ
ว่าอยากกินส้ม
ว่าอยากกินส้มอีก โอ้ ทางสละบ่หายบ่ แม่เกิดบ่หายบ่ กินส้มยามค่ำนี้ กินส้มยามมื้อนี้
ส้มบักขาม
มาเด้อ มาเด้อ มาหาแม่เด้อ
ไปเบิ่งๆ พุ่นจะมา
ธันวา
ไปเบิ่งๆ ปะ
ป้าลุงอยู่ไส ป้าลุงอยู่ไส ไสป้าลุง
ไปเบิ่งๆ ปะ
ธันวานะ
ไปเบิ่งๆ ปะ ไปเบิ่งๆ
ไสป้าลุงนะ
ไป
สบายดีป้าลุงไว้
สบายดี สบายดีป้าลุง จังได๋ บ่ได้อยากเค้ก
กัดเด้อเด้อ มีแต่อยากกัดนะ
โอ้ย แล้วตอนเจ็บบ่หามาก็จะไปอาบน้ำ โอ้ เสียงขับที่
บอกอยู่ในห้องนะ
นะ
อย่าทำลูก อย่ากัด โน โน กัดบ่ได้ลูก มันกัด
เนอะ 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 เนอะ
แอะ แอะ จะเฮ็ดแม่หวานมาให้แม่มา ถูกเอาไปสามหน่วยได้
ไผเอาไปปกไว้เต็มอยู่ในไหน หาหมอนก็บ่เห็น เพราะบ่มีฮอร์โมนหมอน หมอนหมู่
คันนอนเปิดไฟแล้วเนาะ เนยนอนบ่หลับแล้วมัน
หลับ
หลับ
ที่พอดาวเปิดกีตาร์ที่ยังหลับเฉย
ปิดเบิดไฟบ่เปิดจักดอกเลย
ไม่อยากเปิด เฮาก็ย้านแบบว่า
โอ้ย พ่อดาวก็นอนบ่หลับแล้วเปิดไฟ
นอนนำกันจักคน หนึ่ง สอง สาม สี่คน
คันโตสิเปิดไฟ พ่อดาวก็สินอนเถียงนา
แต่พ่อดาวสิไปนอนเถียงนา
เปิดให้โตแล้ว
ถ้ามันสินอนแค่ก็ไม่เอา
แล้วแต่โตแล้ว
น้องหายามคืน จังจะตื่น
โตบ่ได้นอนดอก คันโตนอนห้องแอร์ โตสิได้นอนบ่
อยู่พี้ก็เฮายังได้ยินให้ตื่นแล้ว
ระดับธันวานอน 23 โมง เพิ่นนอน 2 ทุ่มนอนเลย พอดีผมเพิ่นบ่เหลือ ผมบ่เหลือแท้ๆ เลย หมุ่นเบิดแล้วผม ดึงเป็นดึง แต่ละมื้อพ่อดาวมันยังนอนก็ยัง 3-4 ทุ่ม
นำไปเลยพุ่น พุ่น เอารีโมทลงไปเลยเร็ว
นิดนึง นิดนึง นี่ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ. ເອົ້າ ໝອນເຮົາໄດ້ຫາ
ແຕ່ຖ້າເນຍໄດ້ຫຼັບນີ້ ສອດແຈ້ງເຊົ້າກຶກ.
ບອກແລ້ວເພິ່ນ ໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ຫຼັບ.
ຈ້ະ.
ນອນ
ນອນໂລດ ຊິປັ່ນຈັກກະຍານຢູ່ເບິດມື້ ດຸປັ່ນ. ບາຍບາຍປ້າລຸງເດີ ພໍ້ກັນໃໝ່ເດີປ້າລຸງເດີ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີທີ່ເຂົ້າມາ.
ບາຍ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 . ເອີ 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 ບາຍບາຍຍັງໄກແທ້ ບາຍບາຍຍັງໄກແທ້.
ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍໃໝ່ ບາຍບາຍໃໝ່.
ບາຍບາຍ ນີ້ໆ ບາຍບາຍ ນີ້ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍເລັວ.
ຈຸບບາຍເລັວ ຈຸບບາຍ ຈຸບບາຍ.
ເອີຍ ບາຍບາຍ ພໍ້ກັນໃໝ່ເດີ.
ອ່ະ ຟ້ອນດູ ຟ້ອນໃຫ້ເບິ່ງ ປ້າລຸງເບິ່ງດູ.
ຕິງໆໜ້ອຍເລັວ.
ອັນນີ້ມັນສອນ.